ข้อนี้นะ แว็บแรกหลายคนบอกง่ายเพราะอะไร5บวก6ได้11โอ้โหง่าย7บวก8ได้15ไอ้ยะชัวร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ9บวก12ก็ต้องได้21ปรากฏพอดูช้อยไม่มี21ครูขาพิมพ์ข้อสอบผิดค่ะต้องตอบ21ใจเย็นๆนะใจเย็นๆหลักการมันคืออย่างนี้สังเกตไหมแบบนี้เขาเรียกจำนวนเรียงคือ5 6 7 8 9กับ10 10กับ11อย่างเงี้ยเขาเรียกจำนวนเรียงมหัศจรรย์ของเลขคณิตศาสตร์นะครับจำนวนเรียงมันแบบนี้นะนอกจาก5บวก6ได้11มันยังมีอีกวิธีหนึ่งคือ6ยกกำลัง2แล้วเอามาลบไอ้เลขจำนวนติดกันที่น้อยกว่า5ยกกำลัง2อ่ะ6ยกกำลัง2เป็นเท่าไหร่6 6 36ถูกไหม36ลบ25จะออกมา11เท่ากันเลย นี่คือมหัศจรรย์ของคณิตศาสตร์นะครับ8ยกกำลัง2 8 8 64ถูกไหม7ยกกำลัง2 7 7 49ลบกันจะออกมา15เป๊ะเลยเท่ากับผลบวกของมัน นะนี่คือมหัศจรรย์ของคณิตศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้มันตอบอะไรมันไม่ได้ตอบ21มันไม่ได้เอามาบวกกันมันก็ต้องเอา12ยกกำลัง2 12ยกกำลัง2คือเท่าไหร่4 144แล้วก็ลบ9ยกกำลัง2นะ9ยกกำลัง2เป็น81นะครับ12ยกกำลัง2 144ลบ81ก็ได้63ก็ต้องตอบข้อ4เห็นไหมมันมีการซ้อนทริคซ้อนมุมอยู่ระวังโดนข้อสอบหลอกเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่หมูเหมือนจะหมูแต่ก็อาจจะกลายเป็นหมาได้นะฮะถ้าโดนหลอก